สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็นะคะ กลับมาถึงเตางอยแล้วนะคะ หลังจากพาน้องข้าวเหนียวเนาะนะคะ ไป หาคุณหมอที่โรงพยาบาลสัตว์สกลนครนะคะ ตอนนี้ก็ admit นะคะ admit ไม่รู้ว่าจะกี่คืนเนาะนะคะ จนกว่าแผลจะหายดีนะคะสำหรับน้องข้าวเหนียวนะคะ ตอนนี้ครอบครัวดีๆ Channel แล้วก็ ช่องนะคะเกษตรไทยภูนะคะแล้วก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ร้านเดิมนะคะ ร้านนี้นะคะ เจ้าประจำเนาะนะคะ ตอนนี้ก็สั่งออเดอร์อยู่นะคะ พิเศษนะคะ หิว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  ตอนนี้ก็รออยู่นะคะ
ครับ รออะไร
รอออเดอร์นะคะที่สั่ง
รอกิน
รอกิน
ตอนนี้เราก็อยู่
ที่ไหน
เตางอย
เตางอย เราก็มาจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผมแล้ว
นะคะ นี่เราก็จะได้ทำภารกิจของเราเป็นเรื่องเป็นราว <laughs> พอแล้วไม่ต้องพูด ดีๆ
ไม่อยากจะบอกว่าน้องข้าวเหนียวก็สบายแล้วนะครับ
นะคะ ตอนนี้ก็
นอนคืนละ600
<laughs> นอนคืนละ600เลยนะคะ FC ก็อยู่ในความดูแลหมอดีแล้ว เราดูแลไม่ไหวเนาะไม่ทั่วถึงนะเดี๋ยวอาการจะหนักกว่าเดิมเนาะ
อ่า ครับผม
นะคะ
แล้ว
เราก็มีเวลาดูแลแกนะคะแต่เราก็ คอยสอบถามคุณหมอเรื่อยๆเอานะคะ ตอนนี้ก็
แล้วแต่ตอนนี้เราหิวมาก เราก็เลยแวะที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยว
แม่รอแม่ค้าคนสวยอยู่นะคะ
ที่เตางอยนะครับ
ที่เตางอย
ครับผมร้านนี้ก็น่าจะคุ้นๆหลายๆช่องเนาะนะครับ
หลายช่องก็มากินนะคะร้านนี้
ครับผมอร่อยแซ่บเวอร์จ้ะ
นี่ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาม่านะคะ เส้นขาวเส้นเล็ก ให้ชมนะคะโอ้ยทุกถ้วยน่าทานเลยค่ะนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือเครื่องปรุง ไม่กินสมค่ะ
เอาปรุงให้หน่อยเด้อ
โอ้ย ไปไม่ให้เห็นอะไรอย่างดีซะแนว เอาเครื่องปรุงปะนะ อะไรนะ ถ้าจะอร่อยนะคะ ต้องเติมด้วยมะระนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูมะระชิมก่อนชิมก่อน อร่อยเลยค่ะ แซ่บนัว ว้าวของดีก็มาแล้วนะคะ
นะครับผม เดี๋ยวเราต้องใช้ด้านนี้นะครับ
ทำไม
ฮะมันจะได้คีบง่าย ไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวจะใช้แต่ด้ามนี้ ใช้ด้ามนะ ลองชิมก่อน
แซ่บปะ
แซ่บ
ไม่ต้องปรุงกินเลย
น้ำเพิ่นนัวไหม
อืม นี่ไงค่ะ
น้ำนัวอยู่แล้วเนาะ เราต้องใส่มะระเยอะๆนะครับ
ตอนนี้นะคะ มีอะไรขนลงให้หมด
หิว
ห่อนนะ
เราก็จะคนไม่ได้นะครับผมตอนนี้
พี่เผาเผ็ดไหมคะ
เผ็ด
เอ้าคือว่าสิบปรุงกัน
ปรุงที่เรา
อืม อืม
เราต้องการรสจัดจ้านนะครับผม
อืม
เราชิมกัน ขาดกะปิเนาะ
ไม่ไงกะปิ
ใช่
ฝั่งนู้น
อ๋อ
นะ มาแล้ว
เคยไหม <laughs> ต้องมีเคยนะครับผม
อืม อันนี้ก็เป็นแซ่บแล้ว
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นแซ่บแล้ว
ทำไม แซ่บสิว่าดีเดียวอ่ะ มันแซ่บนัวนะครับผม
อร่อยแซ่บเวอร์นะคะสำหรับร้านนี้นะคะ
แซ่บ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 
อันนี้อะไรก็อร่อยเนอะนะคะ
ครับผม
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ